นี่เป็นอย่าง
เด้อพี่น้องนี่
อันอันนั้นยี่สิบบาทนั่นนะคู่นั่น
ผักกาด สดสดๆเลย
อันนี้รู้ยัง
อันนี้ยี่เนี่ยซุมนี่สิบเนี่ยซุมมัดเนี่ย
อืม ยี่
เออ
อันนี้ไอ้อย่างใหญ่นี่
อันนี้แหนงกะลำเนี่ยถุงละสิบ
เอา
พัด
เอาเอา
มันแซ่บปะล่ะ
เอาไปพัด
อ๋อผู้คนมักมันก็มักเด้ยอดมันน่ะ
เอาไปพัดอันน้ำมันหอยนี่นี่นี่ โหผักสดสดครับสดจากสวนครับนี่ครับ
สดจากสวนสวนไม่บ่มียาปลอดสาร
อืมนี่ครับปลอดสารพิษครับ
เออฉีดจนแต่มันขึ้นแค่แรกนี่เนาะ
อืม
ฉีดตัวน้อยๆแค่เดียวจบ
ปลอดสาร
อืม
เลย
พิษ
กินผัก ผักสดสด
เอาชิ้นดอกมันนั่งบ่วะ
ถุงละสิบบาทอืม
สิบบาทอันดอกเธอซื้อมาและนะ
อืม กินครอบครัวก็ไม่หมดอ้าว
ห้าสิบบาทซื้อไปเลยบัดนี้
โอ้โห ตายละห้าสิบบาท นะครับห้าสิบบาท
พ่อค้าโฆษณาเนาะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆโฆษณา
โค้งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่
มีเยอะมีเยอะครับ
เนื้อไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับ
รับอ่ะ
เลือกซื้อเลือกไก่ไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ อยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่ ควักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วไก่เนื้อ
ดูนะ
ยังเนี่ย ย่านี่รอบไปก่อน
หืม
ร้อยเจ็ดเอาอันนี้เครื่องนึงผสมแล้วจ้ะ
จับใจ
เมียน นี่เจียวไว้ย่างเขาไปเฮ็ดงาน
เอ้ยเฮ็ดงานใส่ละ
อัน ตามสิงหานี่แหม
โอ้เฮ็ดน้ำอันเออดีแล้วมันอยู่กับบ้านเจ้าของมันดี
น้ำดื่มน้ำดื่มสิงหาบอก
อืม
มันก็อยู่นี่แต่ใดล่ะอยู่อั่นของห้างอยู่แต่
นี่
มาแล้วครับมาแล้วครับเชิญครับอยากได้น้องเนื้อไก่ปีกไก่
ใด
ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆน้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่
ตัดอ้อยสิ
จ้าน้ำตัดอ้อย
เนี่ยกับเนี่ยกับเนี่ย
น่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามา เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ มาแล้วครับมาแล้วครับไต่ไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลยหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับมาเลือกเมื่อเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โค้งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่
หัวเข้า
ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆสดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอ เชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่เข้ากับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกครับมาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่อง ควักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วไก่เนื้อเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่เข้ากับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกครับมาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องมาเลือกเมื่อเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โค้งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่
หัวเข้า
ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆสดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอ มาแล้วครับมาแล้วครับไต่ไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับ เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่
ตัดอ้อยสิ
จ้านั้นตัดอ้อย
เนี่ยจะดีเนี่ยกับ
น่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามาน้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆ
เรื่องคือยังเนี่ย
ดูนะ
ย่านี่ล้อไปได้ก่อน
หืม
ร้อยเจ็ดเอานี่เครื่องนึงผสมแล้วจ้ะ
จับใจ
เมียน คือเจียวไว้ย่างเขาไปเฮ็ดงาน
ไม่ใช่ที่งานใส่ละ
อัน ห้ามสิงหานี่แหม่
โอ้เห็นน้ำอันเออดีแล้วมันอยู่กับบ้านเจ้าของมันดี
น้ำดื่มน้ำดื่มสิงหาบ่
อืม
ก็อยู่นี่แต่ใดล่ะอยู่อันของห่างอยู่แต่
นี่
มาแล้วครับมาแล้วครับเชิญครับอยากได้น่องเนื้อไก่ปีกไก่
ใด ก็ได้ย่าง
อยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่ โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดสดมากกันใหม่ๆครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่
มีเยอะมีเยอะครับ
เนื้อไก่ของสดสดมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกไก่ไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันไม่ใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอด
มีอยู่ใกล้เหนียวยาย
มีมีเป็นโอ๊กใหญ่
สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ
โตค่ะ
ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ
เป็นโตบ่มี
ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่
ป้าแซ่บไปย้ายนั่นน่ะ
เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องใน กับข้าวกับน้ำ
สาม สองร้อยห้า
มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่
ลองดูไก่เหนียวตัวนี้นะใหญ่
เนื้อไก่ปีกไก่ โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่
อร่อย
โตไก่
ปีกกลาง
เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัย มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
ห้าสิบบาท
ตับสวยๆ
เอาไว้ถักอ้อมใส่ผักซีนะ
อืม นี่ใหญ่เอาปนกับตัวนี้ก็แซ่บ
ว่าปวดเอ็นเนาะ ว่าแน่ลูกหู
เว้ยนอ บ๊อบ นั่นอยู่ ถุง
เอ็นเนี่ยแซ่บได้ออมมันย้าย
ทอด
อืม
อันซื้อหมูแล้วอัน
เมื่อวานนี่ตลาดนัดมันบ่ อืม
ก็ได้ไป ยายจ๋าบ้านซื้อเชียงใหม่ไปคอยนะพูดนะฮอดพูดแล้วแต่ว่าเหลียวเบิ่งอยู่แต่ว่า
มาแล้วครับมาแล้ว
สิกำลังสิเปลี่ยน
บ้านมันบ่เอา
ครับ มากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่พุ่งไก่ตับ
อันช่วงบางหันละช่วง
แม่นผักชีกำลังออก
ไก่ไส้ไก่เข้าไก่ตีนไก่
กำไงแล้ว
ของสดๆมา
เออ
ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
หายากเด้อเอ็น
อยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่
ดูเลียด
เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
โอ้
พ่อแม่น้อง น่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ ไก่รุ่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
เด้อ
อันตูดมีอ้วน อันนั้นมีประจ้าโค้งอ่ะ
คงคงมีอยู่
มีมี
ไก่ไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญแล้วครับ
ครับด้วย
มากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่พุ่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อ
อ๋อเท่าไหร่นั่น รู้ละร้อย เอาตับไปเนาะ
เอาตับใส่
แม่น้องเชิญครับ
ตับไปเนาะ
เลือกซื้อหาไว้
กินบ่ตับ
ไม่ได้สองอย่างกิน
เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้
เอา
ไก่ปีกไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเข้ามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับปีกไก่ลูกไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ปีกไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเข้ามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับพ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักเพื่อเรียก
เป็นไงกิโลเนาะ เนี่ยของกินเนาะ
เรียกรถหน่วยบริการเลือกได้ไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ ตับไก่ไส้ไก่เข้าไก่ตีนไก่ ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับ
เอาอันนี้กับอันนั้นเนอะ
เลือกซื้อเลยครับ
ไส้กรอก
ก็ ก็เอาทอดมันบ่กินรสแกงอ่ะ อันนั้นหมู
เลือกได้ไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ มาเลือกมาเบิ่งกันสักก่อนครับ
ถูกย้ำเลยสั่งมัน
น่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไส้ไก่เข้าไก่ตีนไก่ ของสดๆมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
พอยังตัว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
กับเตียเนาะ
รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไก่
ระวังรถระวังรถมาไว
เลือกได้ไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ มาเลือกมาเบิ่งกันสักก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไส้ไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลย
หนังรถละเจ็ดสิบบาท โอ้ยจังไหนเนาะบาทนี่ อ๋อใครใครเจ้าอยากนั่นนะ บ่อันจังซี่แล้วซั่น จะทอกันตอนนั้นติ
มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆ
เจ้าของบ่กินเนาะ
บ่กินปลาไหลบ่
ปลาไหลปลา
อืม
ห้าสิบบาท
ไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไส้ไก่เข้าไก่ตีนไก่ ของสดๆมากันใหม่ๆยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไส้ไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถ สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ พ่อแม่น้องที่กันละไปน้องกับเขากับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเราได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่กันใหม่ๆสดสดสดสะอาด
เนี่ยตับใช่เนาะ
อันนี้สั้นอย่าง
หลักอนามัยการของเราได้เลยครับ
ที่ยายเสียวันนี้สิ
มื่อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
เอาหกสิบมาสั่นว่า
มาแล้วครับมาแล้ว
หกสิบห้าบาท
รถหน่วยบริการของเราได้เลยครับมื่อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมา แล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไก่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้อง
เอารอรอ
ปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไส้ไก่โตไก่
ยี่สิบบาทเลยมันถุงง่ายแต่ ของใจรถเท่าไหร่ของมันมีเหมือนกัน
เครื่องในไก่ สดสะอาดมาก น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่
มันออก เห็นมันออกมาเป็นเนี่ย
ไม่ไม่อยากได้
ตัวนี้ห้าสิบบาท
ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
ไปต้ม
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ ครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โร่งไก่ตับไก่ไตไก่ครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกปักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับเมื่อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
อืมบ่มีกับไปอย่างนี้เฮา
เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับเขากับ